ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันใน Game Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชมหลายคนเนี่ยถามผมกันเข้ามามากมายเลยจริงๆถามผมมานานมากๆถ้าหากใครแบบติดตามช่องผมมานานถูกต้องไหมทุกคนจะถามคำถามเป็นเดียวกันเลยว่าเฮ้ยคุณสุรินทร์ของคุณก็น้อยกว่าผมนะหรือของคุณก็เท่าผมเลยทำไมคุณสุรินทร์เลือดเยอะจังนะอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นใช่ไหมถามกันมาค่อนข้างเยอะเลยเรียกว่าถามมาตั้งแต่ผมเลเวล80ยัน125ก็ยังมีคนถามอยู่เช่นกันซึ่งในวันนี้ของเราเดี๋ยวมาปอกเปลือกกันทักนิดนึงดีกว่านะท่านผู้ชมนะว่าเป็นยังไงกันนั่นเองเนาะวันนี้ผมมีไกด์เล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนแบบเรียกว่าละเอียดยิบเลยนั่นเองนะก็คือมันจะมีไปในหลายๆทางมากเลยจริงๆก็ลองดูแล้วกันนะทุกคนเนาะเพราะงั้นใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยวันนี้ของผมมีเอกสาร1ตัวเช่นเคยนะทุกคนอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ก่อนแล้วถูกต้องไหมท่านผู้ชมว่าผมจะมาทำไกด์เกี่ยวกับวิธีการดันเลือดนั่นเองเนาะว่าเอ้ยมันมีอะไรบ้างส่วนไหนบ้างก็คลิปนี้ค่อนข้างละเอียดและเยอะมากๆถ้าใครจะกดข้ามก็แล้วแต่พวกคุณเลยละกันนะทุกคนเนาะเพราะว่าผมยินดีทำให้ยินดีเปิดของข้างใน ให้ทุกคนได้เห็นแบบทุกส่วนเลยจริงๆซึ่งไม่ซีเรียสครับใครจะเห็นของข้างในเพราะสุดท้ายคือของเท่ากันก็โดนผมตบตายอยู่ดีนี่เป็นไงปากดีไว้ก่อนแต่ตีตายไปอีกเรื่องหนึ่งนั่นเองเราไปดูที่ตัวเอกสารผมดีกว่าปากทุกคนนี่เลยหน้าตาเอกสารผมจะเป็นในรูปแบบนี้เลยนั่นเองก็คือเทคนิคดันเลือดให้ได้เยอะๆมีอะไรกันบ้างนี่เห็นไหมตอนนี้เลือดของผมเนี่ย110,000แล้วนั่นเองยังเป็น cap 10เลเวล100อยู่เลยนั่นเองนะพอทุกคนฟังแบบนี้แล้วก็จะพูดกับผมว่าโหสุรินทร์แม่งขี้โม้มันจะเป็นไปได้ไงวะ cap 10เลือด110,000 cap 10ชุดเลเวล100เลือด110,000จะเป็นไปได้ไงวะก็มันเป็นไปแล้วอ่ะใครที่จะติดตามช่องผมก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนั่นเองเนาะด้านล่างนี้มันจะมีทั้งหมด18หัวข้อเลยผมไม่ได้อ่านตรงนี้เนาะแต่ทุกคนอยากอ่านสามารถไปอ่านได้เลยเป็นหัวข้อหลักๆเลยนั่นเองเดี๋ยวผมจะแยกย่อยไปทีละส่วนให้พวกคุณก็ไปนั่งหานั่งดูเอาแล้วกันนะทุกคนเนาะเอกสารแจกฟรีนำเครดิตของผมไปด้วยคลายข้อสงสัยของผม เก่งกว่าคุณสุรินทร์ทำไมเลือดถึงน้อยเห็นไหมของดีกว่านั่นเองสมมติว่าบางคนเนี่ย cap 13แต่เลือดมีประมาณ 7-8 หมื่นสงสัยมากเอ้ยทำไมคุณสุรินทร์ใส่ cap 10สุดขีดทำไมเลือดมีเป็นแสนเอ้ยทำไมคุณสุรินทร์ตีบวก13ไร้พ่ายตายวะอะไรอย่างนี้งงกันเป็นไก่ตาแตกถูกต้องไหมหรือของเท่ากันทำไมผมเลือดน้อยกว่านั่นเองมีทั้งหมด18อย่างอาจจะมีมากกว่านี้สามารถเพิ่มเติมได้เลยเราไปดูกันทีละหัวข้อดีกว่ามีอะไรกันบ้างนั่นเองปะทุกคนหัวข้อที่1ครับทุกคนหัวข้อที่1ก็คือเลเวลครับเลเวลเนี่ยค่อนข้างจะมีผลกับตัวละครมากยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่เลือดที่ได้ก็จะยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้นหลายคนเนี่ยถามผมมากเลยแล้วเวลาถามผมมาของเลเวล100เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด แต่ลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าพวกคุณเลเวลอะไรกัน พวกคุณบางคนเลเวล102อย่างเงี้ย เอ้ยเลเวล102เลเวล105เลเวล107เห็นของผมใส่ของเลเวล100แล้วถามใหญ่เลย เฮ้ยคุณสุรินทร์ทำยังไงมาเลือดเป็นแสนเลยทั้งที่เลือดผมมันมีแค่30,000นะ ซึ่งเปรียบเทียบเลเวลผมกับตัวพวกคุณด้วยนั่นเอง 2 ครับ อุปกรณ์สวมใส่ ซึ่งอุปกรณ์สวมใส่ทุกชิ้นเนี่ย มันจะมีบวกเลือดและบวกพลังป้องกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เริ่มลิ้นเปียแล้วนั่นเองนะทุกคนเนาะยิ่งอุปกรณ์ระดับสูงเท่าไหร่เลือดที่จะได้ก็ค่อนข้างเยอะขึ้นด้วยนั่นเอง 3 ครับทุกคนการตีบวกอุปกรณ์มีผลกับชุดเซ็ตความดีด้วยเห็นไหมนี่ภาพตัวอย่างเป็นอย่างนี้ สมมติว่าเสื้อผมเป็นบวก 10 ผมก็จะปลดล็อกในเซ็ตความดีก็คือจะบวกเลือดตอนบวก6บวก8บวก10 ก็คือ 100 กับ 300 บวกเท่าไหร่เป็น 400 แล้วถูกต้องไหมทุกคน ทุกคนเห็นอย่างนี้แล้วก็จะบอกเอ้ยจริงเหรอคุณสุรินทร์เซ็ตความดีมันตีบวกได้ด้วยเหรอฟังกันให้เข้าใจเซตความดีมันตีบวกไม่ได้ แต่อุปกรณ์ตีบวกได้เมื่ออุปกรณ์คุณบวก 10 เซตความดีมันจะปลดล็อกบรรทัดพิเศษขึ้นมา ไม่ใช่หลายคนบอกโอ้ยคุณสุรินทร์มันตีบวกเซตความดียังไงผมตีมือแตกนะ รอบนี้อธิบายแล้วนั่นเอง เดี๋ยวทุกคนงงเราไปดูที่ชุดกันหน่อยดีกว่าปะนี่เลยเรามาดูกันที่หน้านี้เห็นไหมนี่ผมเป็นใส่ cap level 100 เป็นไง100 cap สุดขีดปกติด้วยนั่นเอง มันจะบวกเลือดเห็นไหมหากเราตีบวกสูงเท่าไหร่เลือดมันก็จะได้มาเยอะขึ้นด้วยก็ตามแต่ละชิ้นที่มันจะมีให้นั่นเองเนาะบางชุดมันจะมีบ้างมีน้อยก็แล้วแต่แต่เสื้อเนี่ยมีแน่ๆตอนนี้เป็นบวก 10 ใช่ไหมพอผมใส่เซตความดีลงไป เห็นไหมตอนนี้มันจะเสริมพลังบวก6บวก8บวก10บวก12 15 มันจะขึ้นตามของที่คุณสวมใส่สมมติว่ามันเป็นเสื้อเกราะเสื้อที่เป็นเซตความดีมันก็จะผนวกกับอันนี้ก็คือบวก 10 นั่นเองเนาะมันจะเป็นอย่างนี้เลยนั่นเอง หลายคนคงไม่มีใครมาถามผมอีกนะว่าเอ้ยเซตความดีตีบวกยังไง แต่ถ้าเซตความดีอัปเกรดอะตอบให้ได้ว่าอัปเกรด 1 2 3 4 5 ไปยังไง อันเนี้ยได้ แต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยเซตความดีตีบวกยังไงคุณสุรินทร์อันนี้ผมตีจริง ๆด้วยนะ ถือว่าพวกคุณไม่ฟังคาบเรียนของผม ต่อมาพวกคุณสัตว์ขี่สามารถเพิ่มเลือดได้ทุกตัว สมมุติว่าคุณมีสัตว์ขี่ตัวไหนก็ตามปลดล็อกทุกตัวเลยครับปลดได้เท่าที่ปลดได้ มันจะบวกประมาณเพิ่มเลือดเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกันอะไรบ้างก็แล้วแต่ไปแต่เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองเนาะเพิ่มขึ้นเยอะมากถ้าคุณปลดล็อกทุกตัวแล้วอัปเกรดดาวเต็มเนี่ยเลือดบอกเลยว่าพุ่งทะยานมากหลายคนไม่เชื่อบอกเอ้ยคุณสุรินทร์แล้วถ้าเกิดผมอัปเกรดสัตว์เลี้ยงแต่ไม่ได้ใช้จะได้เลือดเพิ่มขึ้นไหมเราไปดูกันเดี๋ยวหลายคนเนี่ยไม่เชื่อผมเอ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวผมอัพให้ดู ผมมีเยอะมากเดี๋ยวผมอัพให้ดูสัก10เม็ดละกันดูนะ ดูนะเดี๋ยวมันเด้งขึ้นแบบผมไม่ได้ใช้นะ ตอนนี้ผมใช้เชาเชาอยู่นั่นเองเนาะเดี๋ยวผมจะอัพเสือดาวผมจะอัพให้ดูเลยดีนะไม่ใช่เสือดำเออนี่อัพไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9เม็ดสุดท้าย โบ๊ะเป็นไงค่าพลังชีวิตบวก 36 เห็นไหมหากคุณอัพสัตว์เลี้ยงทุกตัวทุกขั้น คุณจะได้เลือดด้วยนั่นเองเนาะแต่ละตัวมันก็จะมีเลือดให้ถูกต้องไหมประมาณนี้ คุณก็ปลดล็อกได้เลย คุณมีมากเท่าไหร่ปลดล็อกได้เลยตัวละ36 36 36แล้วคุณก็มาอัปเกรดอย่างอันเนี้ยคือได้มา 430 ถ้าคุณอัพทั้งหมด 10 ดวง คุณ 10 ดวงเลือดเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ 2 300 สมมุติว่าดวงละ 10 เลือดละประมาณ 30 10 ดวง 300 300 300 เป็นเท่าไหร่ 600 900 1,200 1,500 1,500 เท่าไหร่ 1,800 1,800 อีกเท่าไหร่ 2,100 เป็นไงก็ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างชาวๆผมอัพเยอะมากฮาจิผมได้ 100 อย่างเสือตรงนี้บวก 90 ถ้าคุณปลดล็อกเสือคุณได้อีกประมาณ 90 คุณปลด มังกรคุณได้อีก 90 คุณปลดตรงนี้ที่เป็นตัวกิจกรรมสำหรับลดลากคุณได้ค่าพลังชีวิตอีก 1,080 เป็นไง ผมบอกคุณแล้วนี่แหละวิธีการดันเลือดนั่นเองเนาะหลายคนเดี๋ยวไม่เชื่อไงแบบพอแนะนำอะไรไปทุกคนไม่ค่อยเชื่อผมหรอกต้องทำให้ดูให้เห็นกับตาจนเมื่อเห็นกับตาเอามาร้องยังไงว่าเรียนเสียงเพี้ยนแล้วเนี่ยนะทุกคนสัตว์เลี้ยงปลดทุกตัวอัพ10 ดาวทุกตัวคุณได้ตัวละ300 300 300เป็นไงหากเป็นสัตว์เลี้ยงที่เปย์หน่อยก็ตัวละ100 10 ดวงก็ตัวละพันตัวละพันใช้คำนี้ให้มันดูเวอร์ไปหน่อยละกันไม่รู้หรอกได้เท่าไหร่ไม่มีตังค์อัพไง5ครับ5นี่คือมุกมังกรมุกมังกรอันนี้คือจะปลดได้ตอนเลเวล115เลเวล115แล้วคุณเปลี่ยนคลาสมันถึงจะสามารถลงได้นั่นเองเนาะก็คือมุกมังกรหน้าตาของมันก็ตามชื่อเลยครับมันก็คือมุกมังกรของมันจริงๆนั่นเองนะเราไปดูที่ภาพตัวอย่างสักนิดหนึ่งปะเรามาดูกันที่มุกมังกรครับมุกมังกรจะปลดล็อกตรงนี้ครับมันเรียกว่ามุกวิเศษใช่ไหมแต่ทุกคนที่เล่นกันมาเขาจะเรียกกันว่ามุกมังกรไม่มีใครเรียกมุกวิเศษเลยผมไปคุยถามคนอื่นเหมือนกันมุกวิเศษทุกคนแม่งถามประโยคเดียวเลยคือมุกวิเศษคืออะไรคุณ Surin มันต้องเรียกว่ามุกมังกรเนาะซึ่งมุกมังกรแต่ละชิ้นเห็นไหมมันก็จะมีบวกเลือดบวกพลังชีวิตให้ด้วยนั่นเองแต่ละชิ้นมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเห็นป่ะ200 200 200 200ถ้ากลุ่ม ทุกกลุ่มอะไรของเราอะ11 เม็ด 11 เม็ดได้ทั้งหมด 2,200 นั่นเองนะสำหรับเลือดแล้วหากใส่ครบคุณจะบวกเลือดตรงนี้อีก200บวกพลังชีวิตอีก 12% เป็นไงโหดมากแค่นี้ก็เลือดก็เยอะขึ้นแล้วไม่ใช่1กลุ่มนะนั่นเองนะอร่อยเลยเป็นหมึกกรุบเลยตอนนี้6ครับสัตว์วิเศษปลดได้ตอนเลเวล110และคุณจะต้องตีบวกสัตว์เลี้ยงด้วยนั่นเองนะซึ่งมันจะทำให้ดีมากๆปลดล็อกตอน110เลยนั่นเองเนาะอันนี้ผมยังไม่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสัตว์วิเศษปล่อยแห้งไว้งั้นแหละจริงๆคอนเทนต์คนรวยไงคนจนอย่างเราก็อย่าได้หวังมากนั่นเองเนาะซึ่งถ้าหากเราตีบวกระดับสูงมากๆแล้วได้สัตว์เลี้ยงระดับดีๆเลือดที่ได้ก็จะยิ่งเยอะด้วยนั่นเองเราไปดูที่สัตว์เลี้ยงวิเศษสักนิดหนึ่งรอบนี้จะเป็นคลิปและพร้อมตัวอย่างไว้สักนิดหนึ่งแล้วทุกคนจะได้เห็นภาพนี้กดมาเลยครับสัตว์วิเศษเห็นไหมมันก็จะบวกพวกอะไรบ้างอย่างค่าเสน่ห์บวกพลังป้องกันบวกเลือดนิดหน่อยมันจะได้ในส่วนตรงนี้ครับเห็นไหมมันจะมีพวก ตีบวกอยู่ตรงไหนมันมาได้เซตตรงนี้ด้วยแล้วก็นี่พวกประดิษฐ์เสริมสะท้อนเห็นไหมมันจะบวกได้ค่าพลังชีวิตขึ้นมายิ่งคุณตีบวกสูงเท่าไหร่คุณจะได้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยก็ตกตัวละประมาณ26 26ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับระดับของสัตว์เลี้ยงด้วยนั่นเองเนาะหากปลดล็อก20ทั้งหมดก็จะได้ตัวละ40 40 3ตัวเท่าไหร่ทุกคน120ใช่ไหมนักเรียนบวกลบช่วยคุณครูหน่อยพอดีคุณครูตกเลขไงเร็วนักเรียนเร็วๆๆๆๆโอเคก็จะเป็นในรูปแบบประมาณนี้เลยนั่นเองซึ่งมันมีเซตของมันด้วยนะทุกคนคือสัตว์เลี้ยงอ่ะเสริมพลังเห็นไหมหากตีบวกรวมกันได้50มันจะเพิ่มพลังชีวิตอีก 0.6% ซึ่ง 0.6% ได้เยอะนะ สมมติว่า 0.6% คุณมีเลือดประมาณ 100 บวกมาประมาณ 106บวกมาประมาณ 6 หน่วยก็เป็น 106 นั่นเองเนาะมันดูเยอะไหมเยอะแหละเพราะว่าเลือดมีแค่100เดียวไงผมว่าเยอะนะ7ครับทุกคน 7 คือเปลี่ยนคลาสนั่นเอง ซึ่งเปลี่ยนคลาสเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ยการเปลี่ยนคลาสแต่ละครั้งจะได้เลือดเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ อย่างการเปลี่ยน 7 ได้เลือดมาประมาณ 5,800 เลยนั่นเอง ซึ่งมันจะไปผนวกกับข้อไหน ผนวกกับเลเวลของข้อที่ 1 นั่นเอง เพราะว่าข้อที่ 1 ยิ่งเราเลเวลสูงเราได้เลือดเพิ่มขึ้น เมื่อเราเลเวลเท่าไหร่เลเวล10 3 5 6 10 8 10 100 115 125 130 140 ทุกครั้งที่เราเลเวลสูงเลือดเยอะขึ้น เมื่อเราเปลี่ยนคลาสก็ได้ทีละพัน 2,000 3,000 4,000 5,000 ไปเรื่อยๆนั่นเองทำให้ตัวเราเลเวลเยอะขึ้นมากๆ 8 ครับ เติมพลังวิญญาณ ซึ่งเติมพลังวิญญาณจะอยู่ในหัวข้อเดียวกับเซตความดีเลยนั่นเอง หากเราอัพตีบวกได้ค่อนข้างเลเวลสูงก็จะได้เลือดเนี่ยเยอะขึ้นมาก ปัจจุบันในตอนนี้ผมแถวละประมาณ 3839 ก็จะได้เลือดประมาณ 6,656 เลยนั่นเอง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างสักนิดหนึ่ง เดี๋ยวคนจะงงไงว่าเอ้ยเติมพลังคืออะไรคุณสุรินทร์อันนี้มาที่ติดอาวุธเลือกเติมพลังวิญญาณเห็นไหมนี่แหละครับนี่แถวประมาณนี้เลยผมไม่อายผมไม่กลัวเปิดเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งเป็นยังไงถ้าของเท่ากันก็โดนผมตีตายอยู่แล้วนี่ปากเก่งอยู่แล้วเสมอกับผมอ่ะเห็นไหมเลือดก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าคุณตีบวกได้มาถึงประมาณเนี่ยคุณได้เลือดเยอะอยู่แล้วจริงๆคือไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก คือเกมมีอะไรให้ทำคุณก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มา ขอแค่ข้อเดียวครับ ถ้าจะถามเรื่องเลือดอ่ะช่วยเปรียบเทียบเลเวลของพวกคุณกับ ตัวคุณเองก่อน ตัวผมกับตัวคุณเองก่อน ถ้าของเท่ากันหมดแล้วอ่ะเปรียบเทียบที่เลเวลก่อนเลยว่าเป็นยังไงนั่นเองเนาะข้อที่ 9 คุมรายเดือนเพิ่มปานและก็เม็ดปาน ซึ่งเวลามันเพิ่มเม็ดปานหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการเพิ่มลมปานเนี่ย เวลาเราอัพลงไปเราจะได้เพิ่มพลังชีวิตทุกอาชีพแทบจะมีเหมือนกันหมดก็คือปานประสานชีวิตถูกต้องไหมมันจะได้เลือดเพิ่มขึ้น หากเรามีคุมรายเดือนบวก3มันจะบวกเม็ดปานอีก3เห็นไหมตอนนี้ผมเลเวล45ได้เลือดมาประมาณ360แล้วบางคนเลเวล80 90คุณคิดว่าเลือดเขามีเท่าไหร่ก็ลองพิจารณาดูได้เลยนั่นเองคุมรายเดือนมันจะมาแต่ละเดือนไม่เหมือนกันของแต่ละเซิร์ฟนะเซิร์ฟผมมันจะมาช่วงวันที่15ของแต่ละเดือนนั่นเอง10ครับปลดล็อก skill combo ทุกเล่มได้เลือดกันหมดหลายคนบอกเอ้ยคุณสุรินทร์จริงเหรอปลด combo พวกนี้มันได้เลือดจริงเหรอได้จริงครับเล่มเขียวจะได้เล่มละ50ส่วนเล่มสีฟ้าจะได้เล่มละประมาณ100และเล่มสีแดงประมาณ200มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดเลยนั่นเองมันจะมีเกือบประมาณ15หรือ16เล่มเนี่ยประมาณเนี้ยคุณปลดไปใช่ไหม50 50 10เล่มสีเขียวประมาณ8เล่มมันก็ได้มาประมาณ800ใช่ไหมบวกตรงนี้อีกประมาณ150อะไรอย่างงี้สัก3เล่มก็ 450 1,250 อะไรประมาณนี้เลยนั่นเอง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งนี่ครับเล่ม combo เห็นตรงนี้ไหมที่มันเขียนชีวิต หากคุณอัพ 1 เล่มปลดล็อกเท่านั้นนะเว้ยคุณอัพเลเวลสูงไม่ได้เลือดแล้วนะมันคือการปลดล็อก1เล่มเล่ม 2 3 4 5 เห็นไหมมันจะได้เลือดเล่มละ 50 100 100 100 ไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหม100เนี่ย100 150 150เนี่ยเห็นไหมได้หมดเลย แล้วก็อันเนี้ย200 200 200 ถ้าคุณอยากได้เลือดคุณก็มาปลดให้หมดเลยนั่นเองแต่เล่มสุดท้ายผมไม่แนะนำให้ปลดมัน 7,000 หยวนเปาซึ่งมันไม่คุ้มกับเลือดแค่ 200 หน่วย มันไม่จำเป็นมากขนาดนั้นเพราะสุดท้ายคุณก็โดนสุลต่านตีตายในทีเดียวอยู่แล้ว 11 ครับทุกคนชุดแฟชั่นต่างๆ และค่าเสน่ห์รวมถึงบวกชุดแฟชั่นด้วยนั่นเองเนาะซึ่งก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือแฟชั่นมีอะไรบ้าง แฟชั่นที่คุณใช้หากคุณใช้แฟชั่นดีๆจะเพิ่มเลือดด้วยนั่นเอง ส่วนอันนี้เป็นค่าเสน่ห์ยิ่งเราสะสมแฟชั่นได้เยอะเท่าไหร่เราจะมีค่าเสน่ห์สูงเท่านั้น ยิ่งสมมุติว่าค่าเสน่ห์ต้องการใช้ 5 หน่วย คุณมีแฟชั่น 1 ชิ้นบวก 5 หน่วยไปเลย คุณจะปลดล็อกหน้าต่างอันนี้ขึ้นมาทำให้คุณได้ทั้งพลังชีวิตเนี่ย 8% 9% 10% อัพขึ้นไปเรื่อยๆ และการตีบวกแฟชั่นครับยิ่งคุณตีบวกเท่าไหร่โดยเฉพาะส่วนหัวเนี่ยยิ่งสูงเท่าไหร่คุณได้ค่าพลังชีวิตเพิ่มขึ้นจาก 380 เป็น 400 เพิ่มทีละ 20 หน่วยขึ้นไปเรื่อยๆเลยนั่นเองของแฟชั่นไม่จำเป็นต้องมีตัวอย่างผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนั่นเองเนาะคงไม่ต้องไปนั่งเปิดดูให้เสียเวลาเนาะ12 ครับการบรรลุเซียนการบรรลุเซียนเนี่ยเงื่อนไขคือปลดตอนเลเวล 100 เมื่อเลเวล 100 บรรลุเซียนมันจะเด้งขึ้นมาให้เลยหลังจากประมาณ 45 วันหรือ 30 วันแล้วนั่นเองเนาะเมื่อคุณยิ่งปลดเซียนได้เยอะเท่าไหร่สมมติว่าคุณเป็นเซียน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เนี่ยคุณจะได้เลือดเยอะมากๆ อย่างผมตอนนี้มีเลือด 7,250 ปัจจุบันเป็นเซียน 11 นั่นเองเนาะ 13 อุปกรณ์เซียนและร่างทองใส่ร่างทองไม่มีผลเนาะเอ้ยไม่ใช่ใส่ร่างทองไม่มีผลนี่คือการเป็นออฟเสริมเท่านั้น แต่ยังพวกเลือดพลังป้องกันอะไรพวกนี้ยังเพิ่มเติมได้ขออภัยด้วยจริงๆอันนี้ลืมลบออกไงไม่งงมั้งทุกคนเนาะก็คือเดี๋ยวผมแปะตัวแก้คลิปให้เดี๋ยวผมแปะตรงนี้ออกทุกคนจะได้แบบไม่ตกใจไงแต่จริงๆแล้วอ่ะคือมันมีผลทั้งหมดหากใส่ร่างทอง แต่ใส่ร่างทองได้จะต้องเป็นอุปกรณ์สีแดงอย่างเดียวเท่านั้นนั่นเองเนาะอุปกรณ์เซียนบวกเลือดด้วยนั่นเองก็บวกเยอะเลยนั่นเองเราไปดูภาพตัวอย่างทั้งหัวข้อ 12 และหัวข้อ 13 กันสักนิดหนึ่งปะโอเคนี่บรรลุเซียนกดเข้ามานี่ปัจจุบันเป็นแบบนี้เห็นไหมบวกเลือดแต่ละชิ้นมันก็จะมีเพิ่มพลังชีวิต 500 700 800 1,000 อะไรเงี้ยคือบวกเยอะมากๆเลยนั่นเองแม้ว่าจะเป็นร่างทองก็เช่นกันเห็นไหมร่างทองก็จะบวกเดี๋ยวผมถอดให้ดูสักชิ้นหนึ่งไหมนี่เห็นไหมค่าชีวิต 300 นี่เป็นไงใส่เพิ่มเห็นไหมมีผลด้วยเหมือนกันนั่นเองแต่ที่ไม่มีผลก็คืออย่างเดียวเลยคือออฟพิเศษพวกนี้ออฟพิเศษพวกนี้ไม่มีผลนะเห็นไหมถ้าเกิดผมถอดออกเห็นไหมไม่มีนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ทุกชิ้นเนี่ยจะได้เลือดแทบทั้งหมดเลยยกเว้นอาวุธอาวุธจะได้พลังโจมตียิ่งร่างทองคุณสูงเท่าไหร่คุณจะได้ทั้งค่าเซียนค่าโจมตีเยอะขึ้นด้วยแล้วได้พลังชีวิตด้วยนั่นเองก็ลองพิจารณาดูกันได้เลยนั่นเอง 14 ครับ ปีกและก็ skill ของปีกอย่างภาพตัวอย่างที่ผมบอกปีกก็คืออะไรก็คือปีกส้ม 4 ขั้น 4 5 ดาว หรือคือ skill ปีกอย่างนี้เห็นไหมก็จะบวกพลังชีวิต 10%ด้วยนั่นเองซึ่งปีกเนี่ยจะ boost โจมตีพลังชีวิตอะไรเยอะแยะมากมายเลยจริงๆก็ลองพิจารณาเลือกดูได้เลยซึ่งปีกผมไม่ขออธิบายไม่ต้องเป็นต้องเข้าไปก็ได้เพราะทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วนั่นเองเพราะไม่มีอะไรให้ต้องไปดูมากเลยจริงๆ15ครับชุดเซ็ตความดียิ่งสูงเลือดยิ่งเยอะนะสำหรับชุดเซ็ตมังกรเลยนั่นเองแล้วก็คืออยู่ในหมวดเดียวกับชุดเซ็ตความดีเลยนั่นเองอย่าง D1 D2 D3 D4 D5 หรือเซ็ตมังกร 1 2 3 4 5 6 7 พวกนี้มันจะบวกเลือดเยอะมากๆก็สามารถทำกันไปได้เลยนั่นเองผมคงไม่ต้องอธิบายเกี่ยวกับเซตความดีมั้งเพราะว่าผมอธิบายเซตความดีเนี่ยเกินน่าจะประมาณ 6-7 คลิปและไม่จำเป็นต้องอธิบายซ้ำซากแล้วทุกคนเนาะ16 ครับอาวุธเทพธนูแทยอนเงื่อนไขคือปลดตอนเปลี่ยนคันเลเวล125 หรือซื้อแทนด้วยหยวนเปานั่นเองขออภัยด้วยลืมตกหยวนเปาซึ่งประมาณ 3,000 หยวนเปามั้งครับในการปลดล็อกถ้าหากเลเวลยังไม่ถึงยิ่งเราปลดล็อกธนูแทยอนได้ไวเท่าไหร่คุณจะได้ทั้งพลังโจมตีพลังป้องกันและพลังชีวิตเยอะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยของค่อนข้างที่จะดีมากๆสำหรับเลเวล125 เลยนั่นเอง17 ครับทุกคนกระจกซวนหยวนปลดได้ตอนเลเวล115 เกมเปิดมาแล้วอย่างน้อย 90 วันเลยนั่นเองกระจกซวนหยวนผมก็ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วไม่จำเป็นต้องทำอธิบายเยอะเนาะก็คือหาธนูอันไหนก็ได้หรืออะไรก็ได้เพิ่มเข้ามาแล้วตีบวกเข้าไปให้เยอะครับยิ่งเยอะเท่าไหร่ทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันหรือเลือดคุณจะเยอะขึ้นด้วยนั่นเองอันนี้ของผมภาพตัวอย่างค่าพลังชีวิตสูงสุดตอนนี้ผมได้คือ 8,600 เลยนั่นเองก็คือเป็นเลเวล35 36 35 35 ประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะ3ชิ้นเนี่ยที่ผมเปิดให้ดูมันจะเป็นส่วนของได้เลือดแบบเพียวๆเลยนั่นเองดีมากๆสำหรับกระจกซวนหยวนเหมาะสำหรับผู้เล่นสายฟรีและงบน้อยโดยเฉพาะเลย18ครับออฟเสริมของเซียนหาออฟเพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นแบบนี้ครับพลังชีวิต 1.78 พลังชีวิต 23% หากคุณใส่5บรรทัดก็จะบวกประมาณ 10% 20% อะไรก็แล้วแต่พวกคุณจะทำให้คุณได้เลือดเยอะมากๆเลยจริงๆถ้าใครอยากได้แบบเลือดเยอะๆจริงๆนั่นเองออฟของเซียนถือว่าเป็นของที่ดีมากๆเลยนั่นเองผมจะมีบางหัวข้อและที่ไม่ใช่บางหัวข้อที่จะไม่ทำภาพตัวอย่างให้เพราะว่าบางอันมันต้องละเอียดนิดนึงกับบางอันที่แบบทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วถูกต้องไหมหากใครสงสัยตรงไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยหรือสามารถย้อนคลิปไปดูได้เลยนั่นเองวันนี้เราดูลิ้นเปี้ยๆนิดนึงไงขออภัยด้วยช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยสบายยังไงก็ไม่รู้เลยก็เลยไม่ได้มาไลฟ์หายไปเป็นอาทิตย์เลยยังไงก็ขออภัยทุกคนด้วยนั่นเองทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมทำมาตลอดสิ่งที่ผมมักเจอคำถามก็คือทำไมของน้อยกว่าผมเลือดเยอะจังคุณ Surin หรือของเท่ากันทำไมเลือดผมยังน้อยกว่าคุณ Surin อีกคำตอบของผมที่มีให้พวกคุณมีแค่อย่างเดียวก็คือ ไม่รู้ครับ ผมเล่นตามเกมมีอะไรก็ทำไปเรื่อย มันทำอันไหนได้ก็ทำไปเล่นตามงบวางแผนว่าคุณจะทำอะไร วันนี้คุณจะแบบเอ้ยอยากตีบวก 18 ทั้งตัว คุณก็ทำมัน 18 ทั้งตัว แล้วค่อยไปทำอย่างอื่น มันจะได้ไม่เสียเงินเยอะมาก หรือวันนี้เดือนนี้เอ้ยฉันอยากจะทำของเซียนอย่างเดียวเลย คุณก็ซัดของเซียนอย่างเดียวเลย ไม่จำเป็นต้องไปทำชิ้นอื่นเพื่อให้มันเปลืองเงินเล่นเนาะ ก็วางแผนในการเล่นนิดนึงสำหรับเกมนี้ เราไม่ได้คนรวยขนาดนั้น เออไว้ผมเป็นคนรวยเดี๋ยวผมทำแบบเวอร์วังอลังการให้ดูแบบเติมสัก30 ล้านอะไรอย่างเงี้ยจะหวดแบบเลือดสัก400,000 500,000โชว์ให้ดู ในเมื่อเราไม่ได้รวยขนาดนั้น เราก็เล่นตามมีตามเกิด ซึ่งช่องของคุณสุรินทร์หรือว่าช่องของผมเองเนี่ย ไม่ใช่คนที่มีเงินเยอะมากทำงานเล่นเกมเติมเกมไปเรื่อยๆ เพราะงั้นสามารถตามคอนเทนต์ผมได้เลยว่ามีอะไรบ้างผมนำล่องให้พวกคุณแล้ว พวกคุณก็ไปลองพิจารณาเอาได้ ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า วันนี้คลิปเราจะค่อนข้างละเอียดและเยอะนิดนึงเนาะทุกคนเนาะยังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆ ถ้าเป็นไปได้ช่วยสักนิดนึงก็คือผมมีสมัครสมาชิกช่องแล้ว 20 บาทสำหรับค่าน้ำเปล่าเนาะผมพูดมาค่อนข้างนานกันอยากได้น้ำเปล่าสักแพ็คหนึ่งจากท่านผู้ชมละกันนะทุกคนเนาะหรือถ้ามันลำบากไงก็ไม่เป็นไรถือว่า แค่พวกคุณติดตามช่องผมกดไลค์ช่องผมกดแชร์ช่องผมให้ก็เป็นกำลังใจให้ผมมากๆแล้วนั่นเองเนาะไปก่อนนะทุกคนจุ๊บๆ